สวัสดีครับ เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าวัยทองกันบ่อยๆใช่ไหมครับ แต่ว่าช่วงเวลาก่อนจะไปถึงจุดนั้น ที่เรียกว่าวัยใกล้หมดประจำเดือน หรือ Perimenopause เนี่ยกลับเป็นเรื่องที่หลายคนยังสับสนกันอยู่มากเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ มาดูกันว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ เริ่มต้นกันด้วยคำพูดนี้นะครับ ฉันไม่รู้สึกเป็นตัวของตัวเองเลย เมื่อไหร่จะได้ชีวิตกลับคืนมา นี่เป็นความรู้สึกจริง ๆ ของผู้หญิงคนหนึ่งเลยนะครับที่สะท้อนสิ่งที่หลายคนอาจจะกำลังเจออยู่ คือมันทำให้เราเห็นภาพชัดเลยว่า เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายหรือชีววิทยา แต่มันส่งผลกระทบกับความรู้สึกและชีวิตจริง ๆ เลย โอเคครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูว่ามันเปลี่ยนแปลงไปยังไง เราต้องย้อนกลับมาทำความเข้าใจพื้นฐานกันก่อนนะครับว่า ในสภาวะปกติเนี่ยจังหวะของรอบเดือนในร่างกายของเรามันทำงานยังไง ภาพนี้อาจจะดูเอ่อซับซ้อนนิดนึงนะครับ แต่มันคือหัวใจสำคัญเลยครับ คือภาพที่แสดงให้เห็นการทำงานประสานกันของฮอร์โมน ลองดูที่กราฟนะครับ จะเห็นเลยว่ามันมีจังหวะของมันอยู่ เส้นหนึ่งคือเอสโตรเจนที่จะพุ่งขึ้นมาก่อนในช่วงครึ่งแรก แล้วจากนั้นโปรเจสเตอโรนก็จะตามมาในช่วงครึ่งหลัง ทุกอย่างเนี่ยถูกควบคุมโดยสมองกับรังไข่ เป็นเหมือนวงจรที่เกิดขึ้นซ้ำๆทุกเดือนอย่างที่เราพอจะคาดเดาได้เลยครับ ถ้าจะให้สรุปบทบาทของฮอร์โมน สอง ตัวหลักนี้ให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ก็เหมือนกับว่าเอสโตรเจนเนี่ยเป็นเหมือนทีมก่อสร้างเลยครับทำหน้าที่สร้างเยื่อบุโพรงมดลูกในช่วงครึ่งแรกของรอบเดือน ส่วนโปรเจสเตอโรนก็จะเข้ามาทำหน้าที่เหมือนผู้ตรวจสอบคุณภาพทำให้ทุกอย่างมั่นคง แข็งแรง พร้อมสำหรับการฝังตัวของตัวอ่อนในช่วงครึ่งหลัง คือทำงานคนละหน้าที่แต่ส่งเสริมกันเป๊ะเลยครับ เอาละครับ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าจังหวะปกติมันเป็นยังไง ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อจังหวะที่เคยเป๊ะๆแบบนี้มันเริ่มเปลี่ยนไป นี่คือคำนิยามที่สำคัญมากๆเลยนะครับคำว่า perimenopause หรือวัยใกล้หมดประจำเดือนเนี่ย ต้องย้ำเลยว่ามันไม่ใช่โรคนะครับ แต่มันคือช่วงเปลี่ยนผ่านตามธรรมชาติของร่างกาย ซึ่งช่วงเวลานี้เนี่ยอาจจะยาวนานได้ตั้งแต่ สี่ ปีไปจนถึง แปด ปีเลยทีเดียว ก่อนที่ประจำเดือนจะหมดไปอย่างถาวร แล้วตัวเลข ห้าสิบเอ็ด ที่เห็นอยู่นี่คืออะไร นี่คืออายุเฉลี่ยของผู้หญิงในออสเตรเลียนะครับที่จะเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนอย่างเป็นทางการ หรือที่เรียกว่า menopause ซึ่งเราจะนับก็ต่อเมื่อประจำเดือนขาดหายไปครบ สิบสอง เดือนเต็มแล้วครับ ทีนี้มาดูสัญญาณเริ่มต้นที่น่าสนใจกันบ้างครับ คือหลาย ๆ อย่างใน list นี้เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้นะ แม้ว่าประจำเดือนจะยังมาปกติอยู่เลยก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นประจำเดือนที่มาเยอะขึ้นหรือนานขึ้น รอบเดือนสั้นลง หรือมีอาการคัดตึงเต้านมแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ตื่นกลางดึกบ่อย ๆ หรือแม้กระทั่งเหงื่อออกตอนกลางคืน โดยเฉพาะช่วงก่อนมีประจำเดือน สัญญาณพวกนี้แหละครับ ที่อาจจะกำลังบอกเราว่า การเปลี่ยนแปลงได้เริ่มขึ้นแล้ว และทั้งหมดนี้แหละครับที่กำลังจะพาเราไปสู่จุดที่คนสับสนกันมากที่สุดเกี่ยวกับวัยใกล้หมดประจำเดือน นั่นก็คือเรื่องของฮอร์โมน ซึ่งมันมีความเชื่อบางอย่างที่อาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงซะทีเดียวครับ คำถามก็คือที่อาการต่างๆ มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนมันกำลังลดลงแค่นั้นหรือเปล่า นี่เป็นคำถามที่ท้าทายความเชื่อเดิมๆที่เราเคยได้ยินมาเลยนะครับ ลองเดากันดูเล่นๆก่อนก็ได้ครับว่าคำตอบคืออะไร และนี่คือคำตอบครับ เป็นจุดที่หลายคนอาจจะร้องอ๋อเลยก็ได้ คือความเชื่อที่คนส่วนใหญ่เข้าใจกันก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนมันต่ำลงเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงทางสรีรวิทยาแล้วเนี่ยมันกลับตรงกันข้ามเลยครับ ระดับเอสโตรเจนในช่วงนี้กลับสูงขึ้น แถมยังแปรปรวนสุดๆด้วย ส่วนฮอร์โมนที่ลดลงไปก่อนจริงๆ ก็คือโปรเจสเตอโรนต่างหากครับ เพราะว่าการตกไข่มันเริ่มไม่สม่ำเสมอแล้ว ข้อมูลนี้ยิ่งตอกย้ำเรื่องเมื่อกี้ให้ชัดขึ้นไปอีกนะครับ เขาบอกว่าระดับฮอร์โมน อี ทู หรือเอสตราไดออลซึ่งเป็นเอสโตรเจนตัวหลักเนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วสูงขึ้นถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็ยังพุ่งขึ้นลงแบบคาดเดาไม่ได้เลย จนถึงขั้นที่ว่าผู้หญิงบางคนบรรยายความรู้สึกนี้ว่า มันเหมือนกับตอนที่กำลังตั้งครรภ์เลยแหละครับ พอพูดถึงฮอร์โมนที่ไม่สมดุลแบบนี้แล้ว เราลองมาเชื่อมโยงกับอาการสุดฮิตที่ทุกคนต้องเคยได้ยินกันดีกว่าครับ นั่นก็คืออาการร้อนวูบวาบนั่นเอง อาการร้อนวูบวาบ หรือที่ทางการแพทย์เขาเรียกว่า วี เอ็ม เอส นะครับ มันไม่ใช่แค่การรู้สึกร้อนธรรมดานะครับ แต่เป็นความรู้สึกร้อนแบบรุนแรงที่มาจากข้างในเลย อาจจะมีเหงื่อออกหัวใจเต้นเร็วร่วมด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้เชื่อว่าเกิดจากศูนย์ควบคุมอุณหภูมิในสมองของเราเนี่ยมันทำงานผิดเพี้ยนไปครับ เพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ ลองนึกว่าสมองส่วนที่ชื่อไฮโปทาลามัสเนี่ยทำหน้าที่เหมือนกับเทอร์โมสแตทหรือเครื่องควบคุมอุณหภูมิในบ้านเราเลยครับ พอฮอร์โมนมันเกิดผันผวนขึ้นมา เจ้าเทอร์โมสแตทตัวนี้มันก็เลยรวนครับ มันดันไปเข้าใจผิดว่า เฮ้ย ร่างกายร้อนเกินไปแล้ว ก็เลยรีบสั่งการให้ร่างกายเย็นลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งกระบวนการระบายความร้อนแบบฉับพลันนี่แหละครับ คือที่มาของอาการร้อนวูบวาบนั่นเอง โอเค ตอนนี้เราพอจะเข้าใจที่มาที่ไปของอาการต่างๆ แล้วนะครับ คำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะจัดการกับมันยังไงได้บ้าง มาดูแนวทางการจัดการทางการแพทย์กันครับ แผนภูมินี้อาจจะดูมีรายละเอียดเยอะหน่อยนะครับ แต่หลักการสำคัญที่อยากให้เห็นก็คือ การรักษาเนี่ยมันไม่ใช่ one size fit all นะครับ แต่มันจะถูกปรับให้เหมาะกับแต่ละคนเลย จะเห็นว่ามันมีเส้นทางการรักษาที่แตกต่างกันไปชัดเจนเลย ขึ้นอยู่กับว่า คนคนนั้นยังคงมีประจำเดือนอยู่หรือเปล่า หรือว่ายังมีมดลูกอยู่ไหม ซึ่งแต่ละกรณีก็จะใช้ฮอร์โมนในรูปแบบที่ต่างกันออกไปครับ ถ้าจะให้สรุปแนวทางหลักๆ ในการใช้ฮอร์โมนก็จะมีอยู่ สอง แบบครับ แบบแรกคือการให้ยาแบบเป็นรอบหรือ cyclic อันนี้สำหรับคนที่ยังคงมีประจำเดือนอยู่ ก็คือจะให้เอสโตรเจนทุกวัน แต่จะให้โปรเจสเตอโรนเป็นช่วงๆไป เพื่อเลียนแบบรอบเดือนปกตินั่นเองครับ ส่วนแบบที่ สอง คือการให้ยาแบบต่อเนื่องหรือ continuous อันนี้สำหรับคนที่ประจำเดือนหมดไปแล้ว ก็จะได้รับฮอร์โมนทั้ง สอง ตัวทุกวันไปเลยครับ แล้วทำไมถึงต้องใช้ฮอร์โมน สอง ตัวคู่กันล่ะ ตารางนี้สรุปให้เข้าใจง่าย ๆ เลยครับ คือตัวเอสโตรเจนเนี่ยบทบาทหลักของมันคือเข้ามาช่วยบรรเทาอาการต่างๆ อย่างอาการร้อนวูบวาบ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ไปกระตุ้นให้เยื่อบุโพรงมดลูกหนาตัวขึ้นได้ด้วย ดังนั้นเราก็เลยต้องมีโปรเจสเตอโรนเข้ามาทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้พิทักษ์ครับ คือคอยป้องกันไม่ให้เยื่อบุโพรงมดลูกมันหนาตัวมากเกินไป เพื่อให้การรักษามันสมดุลและปลอดภัยที่สุดครับ สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถาม ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับ ในเมื่อเรารู้แล้วว่า วัยใกล้หมดประจำเดือน มันไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงทางชีววิทยาที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ความเข้าใจตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยเปลี่ยนบทสนทนาที่เรามีต่อเรื่องนี้ได้ยังไงบ้างครับ เราจะพูดคุยถึงมันด้วยความเข้าใจ และเปิดใจให้กว้างขึ้นกว่าเดิมได้ยังไง